ทุนจริงเนี่ยมันออกมาแล้วไง ค่าค่าสอบผู้ต่างๆค่าผลิตเท่าไหร่ค่าคนงานเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่อะไรต่างๆมันก็จะถูก รวมเป็นต้นทุนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โกหกกันไม่ได้ และพวกผู้ผลิตจะกลัวมากเรื่องนี้ถ้าใครบอกเข้าไปตรวจสอบต้นทุนแม้แต่สรรพากรเองนะ
ค่ะ ค่ะ
สรรพากรถ้าสรรพากรเอาเอาอย่างนี้พวกพวกเหล่านี้เขาจะกลัวสรรพากรมากกว่ากลัวตำรวจ ตำรวจเขายังไม่กลัวแต่เขากลัวสรรพากรมากกว่า ถ้าสรรพากรเข้าไปตรวจสอบเราตกใจกันเป็นแถวเลย
ครับ
ผวากัน
เพราะอะไรฮะ
กลัวสรรพากรเนี่ย เขากลัวเขาไปตรวจสอบเขาไปคุยแล้วไปเจอนู่นเจอนี่เจออะไร
ค่ะ
ถูกไหมฮะอย่างนี้ก็เหมือนกันผู้ผลิตเหมือนกัน โดง่ายมากเลย ถ้าจะขอร้องคนเหล่านี้นะให้ช่วยเหลือประชาชนตึงราคาอย่าขึ้นสินค้าเนี่ยง่ายมากแต่ ผมเคยบอกว่าทำอะไรมันต้องใช้ยาแรง ถ้าใช้ยาแรงมันจะได้ผลฮะ ถ้าไม่ใช้ยาแรงก็ไม่ได้ผลฮะไปขอร้องอย่างเดียวคนเราเนี่ยขอร้องอย่างเดียวไม่มีอะไรที่ได้มาจากการร้องขอ
ค่ะต้องมีทั้งไม้นวมไม้แข็งตีสลับกันไป
ถูกไหมฮะ มีอะไรที่ สิ่งที่จะได้มาคือการต่อรองและการควบคุม เราไม่ได้เข้าไปนั่นเขาแต่เราเข้าไปตรวจสอบ เอ๊ะคุณเอาเปรียบประชาชนมากไปหรือเปล่าสินค้าและสินค้าประชาชนก็ต้องใช้ทุกวันเช่นสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องใช้ของใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
อย่าไปเอาเปรียบเขามันไม่ได้ผมพูดในฐานะที่เป็น พ่อค้าเหมือนกันในอดีตแต่ก็มีจิตใต้สำนึกเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ย เรารวยมาก็เพราะ ประเทศไทย
ประเทศไทยคนไทยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคืนอะไรให้กับประเทศไทยโดยการผ่านประชาชนคืนให้กับประชาชนชาวรากหญ้าที่เขาจนคนรวยไม่ต้องพูดถึงนะครับ คนรวยไม่มีปัญหาแต่คนจนเนี่ยมีปัญหา ถ้าคน พ่อค้าเหล่านี้เขาได้ลงไปสัมผัส สัมผัสชีวิตกับคนตามชุมชนต่างๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าชีวิตชุมชนเนี่ยแต่ละชุมชน มีระดับบ้าง ระดับกลางบ้างจนบ้างแต่ระดับที่น่าสงสารที่สุดก็คือคนจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนจนก็ต้อง ต้องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคสบู่ยาสีฟันเขาก็ต้องใช้เหมือนกันนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องควบคุมกัน ควบคุมกันเรียกว่าใช้กฎ ใช้กฎระเบียบและกฎหมายเข้าไปควบคุมอย่าใช้เจรจาเจรจาไม่ได้หรือการเจรจาแล้วไม่รู้เรื่อง ถ้าเจรจาแล้วไม่รู้เรื่องก็เอาเลยครับผมเชื่อผมเชื่อว่าสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยจะลดลงมาเยอะเลย และจะถูกลงมาไม่ต้องไปขอร้องเลย เขาต้องลดเอง เพราะฉะนั้นเรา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 ต้องทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพ่อค้าจะมารวมตัวกันประท้วงอีกอะไรอีกมันไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องยอมรับความเป็นจริง
ใช่ครับ
นะฮะคุณรวยมาทุกวันนี้เพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คุณพรสมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะประเด็นนี้
อ๋อคุณสว่างพูดเรียกว่าครอบคลุมทุกทุกเรื่อง
ครอบคลุม ค่ะ
แต่ว่าผมอยากจะเสริม เอ่อคือดูประเด็นว่า กระทรวงพาณิชย์ โดยท่านรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีช่วย
ครับ
ข้าราชการผู้ใหญ่เชิญ บริษัทยักษ์ใหญ่ห้าบริษัทมาพูดคุยเรื่องการ ชะลอการขึ้นราคาสินค้า คงจะมีเหตุ มาจากข่าว ที่เราเห็นอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นั่นก็คือหนึ่งก็คือมีข่าวว่าจะมีการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการขึ้นอีก แล้วก็ที่เป็นข่าวมีภาพเลยก็คือแท็กซี่ขอขึ้นราคามิเตอร์
อืม
คุณสว่างก็บอกว่าเจ๊เกียวขอขึ้นค่าโดยสารเรือด่วนเจ้าพระยาขอขึ้น ค่าบริการด้านขนส่งที่มีน้ำมันดีเซลเป็นเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยขอขึ้นราคาค่าบริการทั้งหมดเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าถ้าจะมองในมุมว่าเขาให้ความร่วมมือนะ แต่ว่าเคยได้ยินไหมว่า ในกล่องสินค้าเดิมเนี่ยปริมาณสินค้า
ค่ะ
กล่องเท่าเดิมแต่เนื้อในเนี่ยลดลง
อ่า
หรือถ้าต้องการเนื้อในเท่าเดิมขึ้นตาชั่งเท่าเดิมแต่คุณภาพ จะลดลง เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกับดัชนีของการ ตรึงราคาสินค้า เราอยู่ในระบบกลไกตลาดเสรี แต่ว่าการควบคุมสินค้าเนี่ยยังนึกถึงว่าทำยังไงเราจะมีตัวมาคานสินค้าของบริษัทยักษ์ใหญ่พวกนี้
ครับ
เราก็ย้อนไปถึงว่าอย่างพวกโอท็อปสินค้าใช้ มันสมองชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย จะทำให้คนอยู่ได้ แต่เมื่อยังไงก็ตามยักษ์ใหญ่เขาเป็นผู้ที่ครอบคลุมสินค้าในตลาดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบางเจ้านี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดเลยก็มี ซึ่งในต่างประเทศบางทีเขาไม่ให้สิทธิ์นี้นะถึงกับมีการฟ้องล้มละลายทีเดียว การแข่งขันเสรีในบ้านเรายังไม่มีแต่ว่าที่คุณสว่างพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าจะทำยังไง จะทำให้บริษัทพวกนี้อยู่ได้แต่ว่าต้องโปร่งใสนะ
ค่ะ
ธรรมาภิบาลนะ แต่พอบอกว่าจะมีการตรวจสอบแล้วทำให้คนนี้ตื่นเต้นตกใจนั่นแสดงว่าเบื้องหลังเนี่ยแน่เป็นเรื่องที่เทาๆหรือเปล่าน่าคิดมาก
ไม่ไม่ฮะ คือคือเขาทำเนี่ยเขาทำธุรกิจถูกต้องโปร่งใส
ค่ะ
นะครับไม่ได้ธุรกิจเทาๆไม่ใช่นะฮะหมายไม่ได้หมายความว่าธุรกิจเทาๆนะฮะ <coughs> หมายความว่าเขาทำธุรกิจอะโอเคถูกต้อง ไม่มีสีเทาไม่มีผิดกฎหมายอะไรก็ทำธุรกิจปกติเนี่ยแต่แต่แต่โดยจิตสำนึกเท่านั้นเองที่ผมพูด
ค่ะ อืม
ว่า ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ที่ที่เข้ามาขอร้องเนี่ยคือเป็นการขอร้อง
ครับ
ขอให้ขอร้องให้ตรึงราคาแต่จริงๆมันไม่ต้องขอร้องหรอก
ค่ะเหมือนกับว่าการทำนโยบายเนี่ยให้มันเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดสัมผัสได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นคือถ้าเกิดขอร้องนี่ก็เป็นการพูดคุยกันจบจากที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ไม่มีอะไรเข้ามาบังคับกฎเกณฑ์แต่ถ้าเกิดเรามาเป็นการเจรจาต่อรองมันมีผลที่จะบังคับเนี่ยค่ะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ทำเราจะดำเนินการยังไงต่อไป
ครับ ครับ ไม่มีอะไรบังคับถูกต้อง ครับ
คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือประชาชนนี่แหละที่ว่าจะได้ประโยชน์จากการที่ถูกได้รับการตรึงราคาสินค้าให้เท่าเดิมหรือว่าอย่างที่คุณสมหวังบอกก็ได้อาจจะมีการลดราคาสินค้าบางตัวเพราะว่าพอบัญชีมันเอามาตีแผ่แล้วเนี่ยมันจะเห็นตัวเลขทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นทุนการผลิตผลกำไรทุกอย่าง
ถูกต้อง ครับ แน่นอนฮะ แน่นอนครับอันนั้นปฏิเสธไม่ได้เลย
คือ คือผมอยากจะเสริมตรงนี้ว่าคือไม่ได้บอกว่าคุณสมหวังบอกว่าสีเทาหรือเปล่าคืองี้นะผมเคยได้ยินแม้แต่ผู้แทนในสภา เขาคุยกันอภิปรายนะ เขาบอกว่า บางบริษัทไม่ระบุนะ มีการทำบัญชีสองเล่ม เล่มหนึ่งเพื่อโชว์ ให้สรรพากร เล่มหนึ่งก็คือเก็บไว้กำไรเท่าไหร่ไม่บอก พอคุณสว่างพูดเรื่องนี้ผมทำทำให้ผมว่าเอ๊ะนี่มันเข้าข่ายสีเทาหรือเปล่าแต่เราไม่ได้พูดกันประเด็นว่าเขาคุยกันว่ามีการแนะนำทำเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดมากพอตรวจสอบปุ๊บเขาต้องให้ความร่วมมือไง เอาโอเคได้เลยครับท่านได้เลยไม่มีปัญหาแต่การทำอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจอยู่ว่า
ไม่ฮะ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นระบบบัญชี
มันจะเป็นยังไง ครับ
ที่เขาวางระบบบัญชีไว้
ครับ
แน่นอนฮะระบบบัญชีมันต้องมีบัญชีเพื่อที่จะส่งสรรพากร
ครับ
แต่บัญชีภายในเขาก็ต้องมีของเขาไม่งั้นเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ไอ้บัญชีภายในเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปโกงภาษีหรือไปโกงสรรพากรอะไรไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นทุกองค์กรเนี่ยทุกบริษัทไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ต่างๆเนี่ย
ครับ
ต้องมีสองบัญชี
ค่ะ
ในการตรวจสอบบัญชีและก็บัญชีภายในเพราะบัญชีภายในการบริหารจัดการจากผลกำไรมาเนี่ยคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรนั่นคือบัญชีภายใน
โอ
คุณจะต้องประมาณการว่าสมมุติว่าปีนี้คุณได้กำไรมาสิบล้านไอ้เงินสิบล้านคุณจะไปทำอะไรบ้างจะ
้ครับ อืม
อืม
ไปลงทุนต่อหรือไม่หรืออะไรนั่นคือบัญชีภายใน
โอ้ครับ
แต่บัญชีสรรพากรก็ส่วนบัญชีสรรพากรสมมุติว่ากำไรสิบสองล้านสมมุติคุณกำไรเดือนละล้านคุณก็ส่งสรรพากรไปกำไรเดือนละล้านก็ถูกต้องอยู่แล้วแต่บัญชีภายในว่าสิบสองล้านนี่ปีนึงกำไรสิบสองล้านคุณจะไปทำอะไรเท่านั้นเองจะไปลงทุนอะไรต่อไม่ได้หมายความว่าสองบัญชีบัญชีภายในจะเป็นโกงนะ
ค่ะ ค่ะ
โกงภาษีไม่ใช่นะเป็นบัญชีภายในที่ต้องทำและทุกบริษัทต้องมี
ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ก็มันมันมันไม่ใช่สีเทาหรือเปล่าเป็นคำถามที่ที่ไม่เข้าประเด็นนะฮะ
โอ้ ใช่ครับแต่ว่าประเด็นคือผมจะเสริมนิดเดียวว่ามีคำพูดซึ่งเราก็คุยกันในประเด็นเนี้ยมีการโกงแวด
ฮะ
มีการบางที เหมือนกับส่งออกแต่ว่าไปวนอยู่ในแม่น้ำเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับมาอีก เหมือนกับเรื่องพวกนี้ผมว่าเป็นการกระตุ้นว่าเอ๊ะ
นี่
เวลาเราไปแย่เหมือนกับว่ามันใช่หรือเปล่าเรื่องพวกนี้นะ
อืม
นี่ก็น่าสนใจไงว่าเขาเขาไม่คนร่วมมือเต็มที่เลยเออการ
ครับ
ค่ะ
ก็
ส่งออกนำเข้าเนี่ย
ต้องบอกว่ามันมันเรื่องเดียวกันแต่คนละตอน
เอออ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อครับครับ
มันเรื่องเดียวกันแต่คนละตอนสมมุติเนี่ย
ค่ะ
เรื่องพูดถึงแวต
ครับ
สมมุติว่าผมเปิดบิลแวตเมื่อไหร่ผมต้องเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันที
อืม
เพราะฉะนั้นโกงแวตเนี่ยมันจะไม่ง่ายเลย
ค่ะ
อืม
นอกจากพวกที่เปิดบริษัทมันไม่ทำแล้วก็โกงแวตจริงๆแบบที่ผมเคยพูดในรายการเนี่ยว่าเวลาส่งออกมันมีแต่บิลมีแต่อินไวซ์แต่ของในตู้ไม่มีอาจจะส่งตู้เปล่าไปเวลาส่งออกไม่จำเป็นต้องเปิดตู้คุยกับสรรพากรไอ้คุยโทษคุยกับศุลกากร
ค่ะ
มันก็ต้องมีการร่วมมือกันตู้ไม่ต้องตรวจปล่อยออกไปเลยแต่ในตู้เนี่ยมันไม่มีของแต่อินไวซ์มันมี
โอ้ครับ
เรียบร้อยหมด
ค่ะ
มันเป็นกระบวนการมันเป็นกระบวนการในการโกงภาษีแต่พูดถึงบริษัทห้างร้านเขาโกงไม่ได้ฮะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะโกงเลย
โอ้ครับ
เพราะว่าเขาเปิดบิลหนึ่งร้อยบาทเขาก็ต้องเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เปิดพันบาทหมื่นบาทแสนบาทก็ต้องเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นบิลภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องเสียหลบไม่ได้เลยฮะ
โอ้ครับใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
นอกจากที่ที่โกงที่ผมพูดตะกี้ ท่านอย่างนั้นโกงเลยโกงไปสามสี่พันล้าน เห็นบอกว่าทางอธิบดีสรรพากรมาเปิดเผยว่าไปสามปีโดนไปเจ็ดพันล้านหรือไงเนี่ย
ใช่ครับที่ที่
ที่บอกว่าโดน มันมันโดนอย่างนั้นนะฮะแต่ไม่ใช่โดนแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ โอ้ คนละเรื่องกันใช่ไหม
คนละเรื่อง
ค่ะ
ที่ผมบอกว่าเรื่องเดียวกันแต่มันคนละตอน
อืม โอ้ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราก็รอดูกันแล้วกันนะคะว่าผลการเจรจาจากทางปลัดกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นตัวแทนของกระทรวงพาณิชย์หลังจากไปพูดคุยกับผู้ผลิตรายใหญ่ทั้งห้าเจ้าอย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปแล้ว
<laughs> นะ ครับ ครับ
ซี พี เบียร์ช้างมิตรผล เอส ซี จี สหพัฒน์แล้วก็มีอีกหลายๆเจ้าด้วยกัน
หลายๆเจ้าด้วยกันนะ
ผลออกมาจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ต้องช่วยกันนะ
ค่ะ
ต้องช่วยกันครับ
เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะแล้วก็ขอให้ผลออกมานั้นเป็นผลที่เป็นเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อดีของประชาชนก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองของรายการค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเศรษฐกิจการเมืองนะคะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการได้โดยทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะหมายเลข สี่หกแปด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ และสามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของช่อง Peace ที วี ของเราได้ผ่านทาง Facebook เพจของ Peace ที วี นั่นเองค่ะยังคงอยู่กับแขกร่วมรายการของเรานะคะคุณสมหวังอัศราศรีและคุณพรสเฉลิมแสนเรามาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับประเด็นการเมืองเบื้องต้นดีกว่านะย้ำว่าการเมืองเบื้องต้นเป็นวิชาการเมืองพื้นฐาน
ครับ เอาว่า เอาว่าเบรกแรกมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพูดไปแล้วนะคะ
นะครับ แล้วก็มาเบรกสองนี่ก็จะเป็นเรื่องการเมืองแต่เป็นการเมืองที่เบาๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วสบายๆนะครับฟังแล้วไม่ไม่เครียด
ค่ะพูดถึงในเรื่องของการคัดเลือกสมาชิกสปชที่แหล่งข่าวหลายๆแหล่งไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์พูดคุยกันว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรหรือ
อ่า ครับ